อืม
เฮ้ยอะไรอะเครื่องบิน
ไหน
อยู่นั่นสิ เครื่องบินดูนะ
เป็นเส้นๆเนี่ยเหรอ
ด้วยจะนั่ง
อะไรนะ
จะนั่ง
นั่งยังไงอะมีตังค์ป่ะ
ทำการบ้านก่อนนะก็นั่ง
ถูกทำการบ้านก่อนเต็มเลยเนี่ย
นี่ก็ไก่นั้นเต็ม้
โอ ทำเป็นป่ะ
ทำเป็น
คุณครูบอกว่าอะไรอ่ะ ให้ลากเส้นโยงอักษรที่เหมือนกัน
เก็บได้
อันไหนเหมือนกันอันนี้เหมือนอันไหนในเนี้ย
เหนื่อย
เหมือนอันไหน ก็เก่งมาก
เดี๋ยวเลย
โยงมาเลย โอเค
เย้
<laughs>
ใช่
ได้ป่ะห้ามออกนอกเส้นนะสวยๆนะ เอาว่าสวยๆดีระบายเหมือนตัว เอ ที่หนูระบายกับคุณครูอ่ะ เนี่ย ระบายอย่างเงี้ย
เอ้า ออกเทศเลย
เอออ่ะอันนี้เอาใหม่เอาเหมือนกันระบายเหมือนกันระบายสวยๆได้
ไม่ทับก็ได้
ไม่ใช่เออระบายในเส้นนะแค่ในเส้น อ่ะระบายเสร็จก่อนค่อยตบมือ เฮ้ย ออกนอกเส้นแล้ว ให้ระบายสีในวงกลมที่มีตัว B อันไหนมีตัว B บ้าง วงกลมไหนมีตัว B บ้างชี้สิ ใช่ใช่ระบายที่มีตัว B
ไว้ที่มีตูเบียนเหรอ
ใช่ ระบายหมดเลยนะที่มีตัว B อ่ะ มองไม่เห็นตัว B เลย ระบายอืมอืมอืม อืมอืม <laughs> ซึ้งเหรอโอ้โอ้โอ้ อืม อ้าว กินข้าวเย็นมาค่ะ
ว้าว
ทำหรือจะอาบน้ำก่อน
ไม่ต้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
สวัสดีไก่ก่อน
ไก่อะไรนี่ยังระบายไม่เสร็จเลยเนี่ยอันนี้สีอะไรคะบอกแม่ก่อน
สีฟ้า
โอเคค่ะ
บายนี้คุย
โอเคสวย
มาโอเคเสีย
มาดี
ดี
dog
เจ
dog
จ
หมา
หมา
ดี
ดี
duck
ห้า
เป็ด
เจ็ด
D
อี
Door
ดา
ประตู
ดู
E
อี
Egg
เอ
ไข่
ไอ
E
อี
Eye
ไอ
ตา E
อี
Ear
อี
Ear
เอีย
หู
หู
เก่งจังเลย